ดีจ้า แอนนี่ Smilexholic ค่ะ วันนี้เราก็จะมา cast เกมที่มีชื่อว่า The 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 อ๋อ The Cave จ้า เฮ้เฮ้เฮ้จริงๆแล้วแอบเล่นไปแล้วหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งจริงๆ จริงๆ จริงๆสาบาน <laughs> แล้วก็มา start new game กันเบยแปลไม่ออก
Welcome.
นะแปลเอง
Don't let my sultry and mysterious voice startle you. For hundreds, nay thousands, nay, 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 tens of thousands of years, people have come to me in search of what they desire most. Few find what they are looking for. Even fewer ever leave. Welcome to the Cave. That's me, the Cave. Yes, yes, I'm a talking cave. Don't laugh. It makes dating hell. Besides, I have a really interesting story to tell you this evening, so pay attention. It's a story of 7 people and a glimpse into a dark place in each of their hearts. But be careful before you judge. There is a dark place in your heart as well. Someday you will find yourself descending my depths in search of what you desire. And you might not like what you find either. But enough about you. This is about them.
มีตัวละครให้เลือกเล่น7ตัว มาดูกันดีกว่า มีตัวอะไรมั่ง กดและกด1กับ3เหรอ
The knight. He is on a quest for a sword of unequaled power and prestige. But will he find it before anyone else gets hurt? The hillbilly. On this fine night he searches for his true love, but does desire burn too brightly in his heart?
อุบาทจังเลยตัวนี้
Ah, the time traveler. She is here to right a wrong a million years in the making. Fortunately for her, yesterday is a new day.
Yesterday is a new day คืออะไรอ่ะ
The scientist.
เข้าใจ
She is on the cusp of a great discovery for all of humankind, and 100 million lives hang in the balance. Oh, the adventurer. She is hot on the trail of her lost companions and unequaled ancient treasure, but not necessarily in that order. The twins. They just want to go outside and play.
ฝาแฝด น่ารักเนาะ
What could be more innocent than that?
เล่นตัวนี้ดีกว่า ตัวสุดท้าย
Ah, the monk. He seeks his master so he can become the master. It's a journey filled with peace and enlightenment. And murder.
คืออะไรอ่ะ
<laughs> I'm sorry.
โคตรน่ากลัวเล่นตัวนี้แล้วกันเนาะไปดีกว่า ดึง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  เงี้ยว ขอเข้าไปหน่อย ไม่ มันไปไม่ได้ ดึงดึงดึงเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำยังไงล่ะกดอะไร คือ <laughs> เพิ่งเล่นจริงๆอ่ะคือยังไม่รู้เลยว่าปุ่มไหนกดอะไรอ่ะ How to play สิ move กดชิปคลิกซ้าย ใช้เมาส์เล่นได้ด้วยเหรอ เออเออเออเจ๋งดีอ่ะเดี๋ยวไปลองดีกว่า จำ spacebar คลิกขวา How to play กด E interact กดคลิกซ้ายกด C to release คือปล่อย Pick up and drop กด C กด E to use stuff and other stuff นี่จ้ะกดอยู่สองปุ่มโอเคจ้ะ ง่ายไหม อืม กด กด Q อ๋อหมายถึงแบบว่า ability ของแต่ละคนแน่เลยอะ โอ้ยจริงๆไม่น่ามาเปิดดูเลยอ่ะมันแบบมันเป็นการสปอยตัว ไม่ดี ก็เนี่ยเออไนท์อะไรเนี่ย invisibility เพราะว่าอะไรเหมือนว่ามิโลเหรอ Hillbilly Homebred ก็คือหมายถึงดำน้ำได้ Scientist Hacking Adventure Grappling หมายถึงไอ้นี่มั้งไอ้ที่จับจับอะ ก็ทวินเป็นโกดหมายถึงแยกร่างเหรอ เจ๋งอ่ะโหยเป็นไงล่ะตัวให้เราเลือกเจ๋งปะล่ะ มองเทเลคิเนซิสคือบังคับของระยะไกลอะเหรอ แล้วก็ Time Traveler Pass Through หมายถึงวืบ วืบผ่านไปอะนะ อีอีไม่เป็นไรเราเลือกน้องทวิน นะนะ กดไหนลองใช้เมาส์กดคลิก เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะไปดีกว่าไปไป ไม่ไม่ ในนั้นนี้ อืม โดนไม่ได้เลยนะโดนนิดโดนหน่อย งัดอึส งัด อึสทำไมอ่ะทำไมต้องอันบนอันล่างแล้วอันกลาง อันกลางล่างไม่ได้เหรอ เจ๋งอ่ะดูดิ แต่ถ้ามันมีเมาส์อยู่กลางจอคงรำคาญสินะ เล่นคีย์บอร์ดก็ได้ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ Keep out danger ออกไป อันตรายนะ seriously กระโดด ยึบ เอ๋ ไปไม่ได้ ยึบ ให้ดันไอ้นี้ออกไปได้เลยอ้าวแล้วทำไงกด C อ้าว อ้าว ยังไงอ่ะคือต้องทิ้งก่อนใช่ไหม ทิ้งอ่ะทิ้ง กระโดดกด อ่ะกดอ่ะเอายังไงกด E ก็ได้ E เอา ยังไงอ่ะอ๋อกด E ไม่ค้างได้ไหมเอาไม่ได้อีกเอากด E อ่ะอ่ะอ่ะ ใช้แรงงานเด็กอ่ะ โอ้พี่ขอโทษนะลูก ไปเอานู้นไปเอานู้นไปเอานู้นไม่ได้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  เขาให้มาแต่ว่ามันต้องมีความสำคัญ เก็บไว้ก่อน กระโดด กระโดด กระโดดจึง
What? You break it, you buy it. Just saying.
ถ้าทำพังก็ซื้อซะ
I don't think that bridge has been safety tested with more than two people.
นะ อืมอ่ะอืม ไงอ่ะไปไงอ่ะ คือว่าต้องไปเอาคนมาเพิ่มสินะมันจะได้พัง กด อ่ะสามไปเรียกตัวละครตัวอื่น ตัวต่อไปที่อยากเล่นเนาะ อยากเล่นอันเนี้ย อันเนี้ยเอ วิ ว เอ้ยกด C เจ๋งว่ะ วืบวืบวืบ ดึง ดึง ดึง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  มาแล้วสองคน
Careful. If that bridge breaks, there might be no way back up.
ระวังซะ ถ้าสะพานมัน พังก็ไม่มีทาง
And by if, I mean when that bridge breaks.
กลับมาแล้วนะ
<laughs> Who am I kidding?
ถ้าฉันพูดว่า if แปลว่า when แล้วจะแปลไปพูดภาษาอังกฤษไปทำไมเนี่ยฉัน เออช่างมันแล้วตัวอะไรดีอะต่อไป เรามีเด็กน้อยทวินกับ ผู้หญิง เพราะฉะนั้นเราเอา ไม่ใช่เอาตัวนี้ดีกว่า นี่จะได้ไปเป็น พ่อแม่ลูก จินตนาการกว้างไกลเนาะ ไม่ใช่หรอกมันดูแลดูไม่มีตัวอะไรแข็งแรงแข็งแรงเลยอะ ก็เลยแบบเออเอานี้ดีกว่าเนาะ ดึงดึง กระโดดแล้วนะหนึ่งสองสาม ตึงอ้า ลึกเวอร์ ลึกเวอร์อะไรอะห้อง พนักงาน เอาเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้อะ ไปก่อน ขึ้นยังไงอะ ดึงดึง เฮ้ยร้านขายของ ร้องไห้ทำไมพี่ ร้องไห้ทำไมร้องไห้ทำไม หรือ โล โล อ้าวไปไม่ได้อ่ะก็จะไป The Cave อ่ะ ทำไมอ่ะ เลิกร้องได้ยังเนี่ย
Oh, I hope you're not here to visit the cave because we're
เอา
closed. A gruesome and horrific accident has occurred, and there's no way we can open.
ปิดเหรอ
No way.
ไม่มีทางที่จะเปิด
I shudder to even describe to you what has transpired. For the nightmares will forever haunt your every thought. Well, if you insist. When I came in, we had no trinkets to sell in the gift shop. <laughs>
ไม่มี trinket อะไรคือ trinket to sell in the gift shop ไม่มี trinket ขายในช็อปแล้วไงอ่ะ ก็เลยไม่เปิดเพราะว่าจะไม่มีอะไรมาขายรอ ปากกาอะไรของมึงเนี่ย เล่นตัวอื่นก็ได้ ส่งเด็กมาอ้อนพร้อมแฉลง
You know,
นี่เรียกอ้อนเหรอ
there is a way I could reopen, allowing you fine adventurers to partake in the unique experience that only the cave has to offer. I just need 3 small trinkets to sell. Just 3. Let me say that number again. 3.
Three
Take this giant novelty-sized key. It's cute, isn't it? Open the employee's back entrance.
is cute มันน่ารักตรง ไหน
I'm sure you'll find some treasures worthy of the cave's gift shop.
ให้ไปหามาให้มันขายเนี่ยนะ อยากเล่นตัวเด็กอะ คือถ้าจะถือก็ต้องทิ้งอันนี้สินะอ่ะทิ้งก่อน นี่เก็บ แล้วก็ ให้น้องไนท์น้องไนท์ เก็บไป เอ๊ะแล้วก็เล่นตัวเด็กต่อดึงเอาไปไข่ตรงนู้นแน่เลยอะ ไอที่ให้ผ่านได้เฉพาะพนักงาน ถึง ดำน้ำได้ไหมอะ ปู เอ้า แม่งดำค้างเลยอะ ไขประตู ไขยังไงกด E วิขอเข้าไปหน่อย
He is a funny little man, isn't he? I should probably fire him. I think he's dipping into the till.
อะไรนะจะไฟวิ อ้าพ่อกับแม่ตามเขามาเหรอ ฮิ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  ดึงลงบันไดกัน เฮ้ย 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 เฮ้ยคือปีนบันไดกันยังไงอะคือนะ ปีนบันไดแปลกๆไว้ปะตัวติดกันเหรอไม่เข้าใจ คือจับมือกันตลอดเวลา แล้วก็เฮ้ย ไม่ใช่ แล้วก็เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วก็แบบว่าช่วยกัน โอ้ เป็นสามัคคีกันดีเนาะ โอ้ Broken Old Well บ่อน้ำเก่าที่พังแล้ว แล้วตรงนู้นมีอะไรซามาติง เฮ้ย ช่างมัน เอ้ย ให้ดึง ดึงสินะ ดึง อึ๊ช หืม ทำไมอ่ะ มันต้องติดอะไรอ่ะ Empty Fill Box Fill Box ที่ว่างเปล่า กล่องใส่ฟิล hot box hot dog machine อ๋อ พูดถึงของกินตอนคืนท้องร้องเลย ถ้าได้ยินเสียงคลืดเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะ เสียงท้องร้อง นั่นไง แสดงว่ามันต้อง ดึงพร้อมกัน ลงมาลูก ลงมา ลงมา ดึง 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 เร็วๆ เอ้ย เสียเวลา รีบ เย้ แล้วก็ไปเอาอีกตัวหนึ่งมาสินะ ดึง ไม่ใช่ บอกว่าให้ปีน ไม่เข้าใจเหรอ เย้ ไปต่อเลย ให้พ่อนำหน้า เล่นพ่อแม่ลูกกันซะละ อะไรอะละคัง กด เอ้ย อะไรอะ งือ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  พิทออฟสไป
Uh-uh. There's no dying in the cave. At least not this soon. So much left for them to learn.
โอเค เข้าใจแล้วว่าห้ามไป เข้าใจแล้ว อะไรเอ่ย เด้ Behold the future คืออะไรอ่ะ Zoom out Time Traveler กด6กด7อะไรคือกด6กด7กด6อ๋อ มันเหมือนแบบว่า achievement ของแต่ละคนอะไรเงี้ยเหรอ ให้เก็บไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะ อะไรเอ่ย เอ้า ชิบหาย ขอโทษ ทำพังไปแล้วอ่ะ เงี้ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฟิลบ็อก เลเวอร์ เงียบ อยู่ดีไม่ก้าวอะไรขึ้นมา เงียบ เออ ไม่เอาอ่ะ ฟิลบ็อก เฮ้ย
You know, the truth is, I can't let anyone die in here because of what it would do to my insurance rates.
เอาตายเลยเหรอ ก็เหลือทางนี้แล้วนะ แสดงว่าต้องเอาอันนี้ไป อ๋อ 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 ไอ้บ่อน้ำพังเมื่อกี้ไง มันต้องไม่มี มันไม่มีไอ้นี่ โอ้ย โอ้ย เสียว เสียว นึกว่าจะกระโดดลงไปในนั้นซะละ ไม่ใช่ ฉันบอกว่าให้มาทำอันนี้ กด เฮ้ย เบาๆสิพ่อทำไมพ่อรุนแรงอย่างนี้เนี่ย อะไรเอ่ย อะไรอ่ะ ปวดใจ The Prison Boy ของใครของ The Night หมายถึงประวัติแกน่ะเหรอประวัติแกอุบาทนะ เอาเก็บได้ด้วยเว้ย เก็บกด C กด C เก็บ ไปไปไปพ่อนำทัพพ่อนำทัพ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น โอ้นี่แน่เลยเอาไปลองน้ำเอาลองยังไง เออแล้วก็มันจะเอาฟิวหยิบเลยหยิบ อ๋อเอาฟิวได้นี่ไงแล้วก็ไปใส่ตรงนู้นแน่เลย go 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 พ่อสู้สู้ เตือนจะ มีปัญหากับกันไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะจะลงข้างล่างไม่เข้าใจเหรอ ฟิวใส่เย่ คือให้ทำอะไรอ่ะ ให้กินฮอทดอกเหรอ ดึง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 เขย่าเขย่ามาเฮือก กินได้ไหมเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ยหยาบคายเอ้ยหยาบคาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จะกดไปให้ลูกอ่ะให้ลูกกินอ่ะอยากให้ลูกกินลูกคงหิวแล้วนะอ่ะลูกกินน้ำซะ เฮ้ย กินคนเดียวอ่ะ ไม่ให้น้องสาวเธอกินหน่อยเหรอ ทำยัง โหโคตรงกเลยอ่ะ แม่งกินคนเดียวอ่ะ เลยอีกทุเรศ อืม เล่นพ่อดีกว่า ไม่ใช่ <laughs> อ่ะอีพอดอกอ่ะ ต้องไปทำอะไรสักอย่างไปไปไปฮิวไปก่อน ฮิวไปก่อน อ๋อเอาไอ้นี่ไปเสียบ เสียบ เสียบไง จึง อ๋อเสร็จแล้วก็กดเบลแล้วก็ ไอ้นั่นขึ้นมาไป เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอ้ฉลาดจึง ฉลาดจุงเบยแม่ขึ้นไปข้างบน แม่อยู่ข้างบนเดี๋ยวพ่อจะอยู่ข้างล่างเอง <laughs> นี่นี่แม่ถือนี่ด้วย ถือ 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 คือก้มไปเก็บไม่ได้ ต้องใช้เท้าหยาบคายอ่ะ ก็ไม่ใช่ กดพ่อสิ กดพ่อสั่นระฆัง แล้วเสร็จแล้วแม่กดอันนี้ <laughs> กดสิ เอ้า ไม่กดไม่ได้ อ๋อ มันไม่มีฟิว ดู โมโหอ่ะ เดี๋ยวนะ อีหมานะมันกินไปหมดหรือยัง นั่นไง ว่าเลย พ่อ พ่อไปช่วยลูกหน่อย <laughs> พ่อ เดี๋ยวลูกเอาฟิวไปใส่ก่อน แล้วลูกก็เอาฮอทดอกมา ตาน่ากลัวมากลูก อ่ะโอเค โอเค <laughs> โมโหกดผิด นะ พ่อนำทัพไป มีบุญนะเนี่ย มีลูกเป็นแฝดเนี่ย ชายหญิงด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาลูกมาก่อน ลูกกดปุ่มหนึ่ง เหมือนโหวตเลยสักอย่าง กดหนึ่งอ่ะกดสอง เรียกพ่อกดสาม เรียกลูกกดหนึ่ง เรียกแม่กดสอง อะไรเงี้ยเหรอ เออ ดื้อ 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 เร็ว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  รีบ รีบ เข้าใจปะ เข้าใจปะว่ารีบอะ ดื้อ โอ๊ย เลย โอ๊ย ใส่สิ เออ แล้วก็พ่อกดสาม พ่อไปย่อ ไปไม่ใช่ไปย่อ ไปล่อมันมา ดุย ดุย แล้วก็กดแม่ แม่ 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 แม่เอามันขึ้นมา เงียบ เย้ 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 พ่อนำทัพเลยพ่อ ไปก่อนเลย เดี๋ยว ของใครเอ่ยคราวนี้ ของน้องทวิน Cute Kids and a Happy Family เด็กน้อยแสนน่ารักกับครอบครัวแสนสุข หน้าตาแบบว่า แก้มกง อุ๊ย มาแล้ว อี ฮัลโหล น่ากลัว โดดไปดีไหมเนี่ย โดดแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะสูง โธ่ ไปทางไหนนั่นนี่ อ้าว ตัน ดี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  น้ำมันสวยดีเนาะ ดีดี อุ๊ย อ้าว ถือสิ ถือไม่ได้เหรอ What do you want from me? Alright right ข้างล่างมีอะไรอ่ะไม่ใช่ ลงข้างล่างก็ไม่เข้าใจเหรอ Box อ๋อกล่องใส่ไดนาไมต์นี่ไง ไอ้ไประเบิดหินตรงนั้นแน่เลย ขึ้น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  ดุยดุยดุย เอา ให้เอาไปจุดไฟเหรอ อ้ายกลัว กลัว กลัววางอ้าย โอ้ เกือบไม่ทัน ไปมันไม่ใช่เวลามาปีน เดินดุยดุยดุย เอแม่กับลูกมาแล้ว ข้างเอ้า ข้างบนมีอะไรอะ แม่ขึ้นไปดูดิแม่ What เอา แม่งกว่ะ แม่ไม่เอา ไม่เอาอันนี้มา เดี๋ยวลูกไปเอาเอง ของเล่นใหม่ จากแม่ พ่อให้พ่อนำทัพไป เงี้ยว เงี้ยว ทำไมอ่ะพ่อโง่อีก ถ้าเป็นแฮกเกอร์มันคงทำอะไรสักอย่างได้แน่ๆเลยอะ ไม่ใช่แฮกเกอร์ scientist What เรียนเดียวเหรอ อืม แล้วไง อ๋อหมายถึงไอ้นี่เปล่าไอ้นี่คือหมายถึงไอ้นี่ปะไอ้นี่คือหมายถึงไอ้นี่ <sighs> แล้วก็เอาแม่มาก็ได้แม่เป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้ถือของมีค่า เก้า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  เอา เอา ปะโท พ่อยืนที่เดิมอะนะ แม่ว่า แม่ไปต่อเอง ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงแม่นะ อ้าว ลิฟต์ ไปก่อน ยิงยิง กดแล้วไม่เอา ขึ้น อ๋อ ถ้าปีนให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหมคะ เคิร์ส กีตาร์ กีตาร์ เย็ด แม่เท่ว่ะ อะไรอ่ะ โอ้ เป็นลิฟต์ขึ้นไปข้างบนแน่เบย นี่ ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกัน นี่ พ่อมา ลูกเหยียบให้แล้ว ลูกลูกลูก กดปุ่ม ไม่ใช่ แง่เอามันลงมา ฉันก็นึกว่ามันยังไม่ลงมา ละเมอ เอาแม่ไปก่อน แม่ไปก่อน แล้วก็พ่อ พ่อกดปุ่ม พ่อขึ้น เย้ พ่อแม่ลูก สมานจะ โอ้โห มาตรงนี้นี่เอง ตรงนี้นี่เอง ขึ้นขึ้น อ๋อ เราก็เอาอี3ชิ้นนี้ไปให้ อีที่นั่งร้องไห้บ้าบอปัญญาอ่อนอยู่ตรงนั้น กระโดด ปีนยังไงของมัน ปีนมือเดียว โคตรเมพอะ มาแล้ว เราเอาของรางวัลมาให้เจ้า มาแล้ว นี่ไง
Well, that's one trinket. A far cry from three trinkets. Ah, trinket numero 2. Ah, the third glorious trinket. I have to say, you have surprised me.
เย้
I figured you'd give up after one.
เย้เย้ แล้วไงอะ แล้วไง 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 แล้วไง
Oh, right. Sorry.
แหม่ แหมทำเป็นลืมโถโถ เย้ ทางเปิดเคฟเปิด เอ้ย ทางเปิดเคฟ ทางไปเคฟเปิดแล้ว เบลอแล้ว แคสเกมตอนกลางคืน โคตรเบลอเลย เป็นว่างั้นขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าใน cave มันมีอะไรก็กด Subscribe แล้วติดตามต่อตอนหน้าเลยนะ บ๊ายบาย